สวัสดีค่ะ ดิฉันเนชนกเจรนาสาธิตนะคะ หรือว่าชมพู่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ ปัจจุบันนี้นะคะโรคที่ฆ่าชีวิตแล้วก็ทำให้ทุพพลภาพทั้งชั่วคราวและถาวรน่ะ มากที่สุดนะคะเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะคือโรคหัวใจและหลอดเลือดเกิดจากมนุษย์ในปัจจุบันนะคะรับประทานอาหารไม่เหมาะสมนะคะทานอาหารประเภทไขมันสูงแล้วก็อาหารที่มีประเภทหวานมันแป้งขัดขาวนะคะทุกชนิดเลยกินมากเกินความจำเป็นนะคะแล้วก็ประกอบกับชีวิตที่ค่อนข้างยุ่งนะคะวันๆหนึ่งทำแต่งานออกกำลังกายก็ไม่ได้ออกกันนะคะแล้วก็ ภาวะเครียดอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดได้มากขึ้นในปัจจุบันนะคะแล้วก็การดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจนะคะวันนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีนะคะที่ผู้จะนำเสนอผู้หญิงเก่งคนหนึ่งนะคะ เธอเป็นผอ.ศูนย์ใหญ่ไทยทำชุมพรนะคะเธอคือพันตรีหญิงสุรกิจดีสุคนนะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทยทำไอแอนส์นะคะจะมา พูดคุยถึงเรื่องสารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะซึ่งเกี่ยวข้องโดยตรงกับโรคหลอดเลือดในปัจจุบันนะคะขอเชิญพบกับพี่อ้อยหรือว่าพันตรีหญิงสุรกิจดีสุคนค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะ
สวัสดีค่ะพี่
ก่อนอื่นนะคะ วันนี้นะคะที่อ้อยจะนำเสนอผลิตภัณฑ์นะคะผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ของบริษัทไทยทำอะไรไอนะคะซึ่งบางท่านอาจจะเคยได้ยินมาบ้างนะคะ เจ้าของบริษัทก็คือคุณเปิ้ลจารีเดนิสเรานะคะซึ่งเป็นดาราที่หลายๆท่านก็คงชื่นชอบกันนะคะ ด้วยเป็นผู้บริหารที่ตั้งแต่เปิดบริษัทเลยนะคะ ปีนี้ปีใหม่นี้นะคะย่างเข้าปีที่9นะคะ พี่เปิ้ลเองเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการพัฒนานะคะมีทีมแพทย์ทีมเภสัชที่จะมุ่งมั่นพัฒนานำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา เพื่อที่จะให้พวกเราคนไทยนะคะได้รับประทานผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงราคายุติธรรมนะคะ เป็นบริษัทเดียวนะคะที่ผู้บริหารประกาศ มีความมุ่งมั่นว่าเราจะเอาคุณธรรมนำธุรกิจเลยนะคะซึ่งตัวอ้อยเองกับน้องชมพู่เนี่ยชอบมากนะคะแล้วก็พวกเราก็ใช้นโยบายของบริษัทเป็นที่ตั้งเหมือนกับที่คุณเปิ้ลกับเภสัชกรหญิงอาริยาสาริกะภูติผู้บริหารเราทั้งสองท่านนะคะเป็นประกาศจุดยืนเขาเรียกนะคะ วันนี้นะคะ สิ่งที่อ้อยจะนำเสนอเนี่ยเป็นสารสกัดเมล็ดองุ่น สกัดเย็นนะคะจากประเทศเยอรมัน เพราะฉะนั้น ทุกๆซีรีส์ที่จะพูดถึงเนี่ยสกัดเย็นหมดนะคะด้วยคุณภาพที่สูงมาก และก็ราคายุติธรรม แต่มันมีหลายเวอร์ชั่นหลายแบบจน บางท่านนะคะที่เข้ามาใหม่เนี่ย ยังไม่รู้จะทานตัวไหนดีนะคะ วันนี้อ้อยจะไขข้อข้องใจนะคะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีทั้งหมด 5 ซีรีส์ด้วยกันนะคะ อย่างซีรีส์แรกอย่างที่น้องชมพู่บอกเนี่ยนะคะ
ค่ะดูเริ่มดูตัวแรกเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Grape Seed Extract Plus ผสมไลโคปีนค่ะพี่อ้อย ทีนี้มันมีจุดเด่นตรงไหนอะคะ
ค่ะด้วย ชื่อก็รู้อยู่แล้วนะคะว่าเป็น Grape Seed Plus Lycopene ไลโคปีนก็แปลว่ามะเขือเทศนะคะ สารสกัดไลโคปีนเนี่ยจะเด่นในเรื่องของ การกรองแสงแดดนะคะ เหมือนกับว่าเราไปตากแดดแล้วก็หลายๆท่านนะคะ สาวๆที่ห่วงเรื่องความสวยงาม แต่ด้วยประเทศไทยเนี่ยค่ะแดดจัดมากออกแดดทุกทีก็คล้ำทุกทีค่ะ ตัวนี้ช่วยได้นะคะ เหมือนกับมีสารกรองแสงแดดมี SPF ถึง 4 เท่า เหมือนกับติดฟิล์มกรองแสงไว้ในตัวเลยนะคะ อันนี้สามารถออกแดดได้อย่างสบายใจนะคะ แล้วก็คุณผู้ชายนะคะ เมื่อใช้สารสกัดเมล็ดองุ่นผสมมะเขือเทศสูตรที่บอกนี้นะคะ ก็จะสามารถที่จะปกป้องมะเร็งต่อมลูกหมากละค่ะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับ 2 in 1 ได้ทั้งสารสกัดเมล็ดองุ่นได้ทั้งสารสกัด มะเขือเทศจากไลโคปีน แล้วก็เมื่อมารวมกันนะคะ นักวิจัยเขาบอกว่าจะทำให้สารสกัดเมล็ดองุ่นอยู่ในกระแสเลือดเราได้มากขึ้น นะคะ นี่นะคะ
แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ ก็ชอบกินเหมือนกัน Grape Seed Oil Plus นะคะ เกรผสม Grape Seed Extract นะคะ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่ง
ตัวนี้เป็น คุณสมบัติเด่นในเรื่องของการ ดูแลเรื่องหลอดเลือด เส้นเลือดขอดนะคะ สาวๆที่เป็นเส้นเลือดขอด เพราะว่าเป็นสารสกัดเมล็ดองุ่นเข้มข้นนะคะ ตัวนี้เป็นเข้มข้นแล้วก็มีน้ำมันสกัดเมล็ดองุ่นด้วย
ค่ะ
สาวๆที่ผิวแห้ง นะคะ ตัวนี้ ผิวจะเป็นเงางามขึ้นนะคะ ปกป้องผิวแล้วก็ดูแลเรื่อง ฝ้า ก็คือทุกเวอร์ชันเนี่ยของเราทุกซีรีส์เนี่ย องุ่นเนี่ยจะเน้นเรื่องการรักษาฝ้าอยู่แล้ว ประเทศจีนเนี่ยจดขึ้นทะเบียนเป็นยารักษาฝ้า ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยขึ้นทะเบียนเป็นยานะคะ ยารักษาป้องกันเส้นเลือดแตกเลย เพราะฉะนั้นคุณประโยชน์มันมากมายจนเราพูดวันนี้ก็ไม่หมดนะคะ
เรา
แต่ค่ะ
กินได้หลายตัวพร้อมกันไหมคะพี่
จริงๆแล้วก็เราก็จัดเป็นคู่โปรโมชั่นนะคะ
เหรอคะ
สาวๆชุดนี้จะเป็นชุดหน้าใสไร้ฝ้านะคะ ดูแลทั้งเรื่องฝ้ามีสารกรองแสงแดดนะคะ แล้วก็ แต่อาจจะต้องใช้โดสสูงนิดนึงสำหรับคนที่เป็นฝ้าลึก
อืม
นะคะ
ค่ะ
ก็ ก็ลองจัดตามลักษณะของฝ้าของแต่ละคนแล้วกัน หรือคนที่ต้องออกแดดบ่อย เราก็อาจจะแทนที่จะทาน1เม็ดก็ทาน2เม็ด
อืม
ดู
สามารถทานได้เยอะเหรอคะพี่ต่อวัน
เยอะ เพราะว่าเนื่องจากสารสกัดเมล็ดองุ่นเป็นสารสกัดที่ไม่มีการสะสมในร่างกาย อยู่ในร่างกาย 72 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ละลายน้ำได้ง่ายนะคะ
อืมคุ้มค่า
จะล่องลอยอยู่ในกระแสเลือดเนี่ย
ค่ะ
โดยที่ไม่มีการสะสมนะคะ ทานมากเท่าไหร่ก็ได้ แต่คิดว่ามากเกินไปก็สิ้นเปลืองนะคะ
อืม
<laughs> 4 เม็ดก็หรูแล้วค่ะ ก็ผิวสวย
ถ้าดูดีขึ้นก็ยอมเปลืองนะคะพี่ <laughs> ค่ะ
ก็ยอมเปลืองใช่ไหมคะ ตัวนี้มีอานุภาพมากกว่าวิตามินซีถึงกี่เท่าพอทราบไหมคะ
อืม
มันมี 20 กับ
หลาย
50 นะคะ
เหรอคะ
<laughs> ลองเข้าไปดูในรายละเอียดสินค้านะคะ
ค่ะ
ตัวนี้มากกว่าวิตซี 20 มากกว่าวิตอี
อืม
50 นะคะ
เดี๋ยวตัวต่อไปนะคะ Grape Seed Oil Plus ผสมสไปรูลิน่านะคะอีกตัวหนึ่งของเรา
ค่ะ ตัวนี้เป็นสารสกัดเมล็ดองุ่นผสมสาหร่ายสไปรูไลนานะคะ ด้วยคุณสมบัติของสาหร่ายสไปรูไลนาเนี่ยเป็นสารสกัดที่เด่นในเรื่องของการเสริมภูมิต้านทาน ถ้าภูมิต้านทานดีเราจะไม่เป็นหวัดง่าย
อืม
นะคะ หรือคนที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่นเป็นโรคเอดส์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เป็นเริมบ่อย หรือต้านมะเร็ง นะคะ ทานแล้วก็เหมือนกับสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ อาจจะราคาสูงกว่า2ตัวแรกนะคะ 780 ราคา
อือฮึ
member นะคะ
ค่ะตัวที่4นะคะ Grape Seed Extract plus Turmeric หรือว่าผสม Grape Seed ผสมขมิ้นนะคะผสมสารสกัด
ค่ะ ด้วย ฤทธิ์ของขมิ้นชันเนี่ยค่ะจะเด่นในเรื่องของการต้านมะเร็งมีผลวิจัยหลายๆฉบับนะคะที่บอกว่าขมิ้นชัน ช่วยในเรื่องของต้านมะเร็ง แล้วก็โรคเกี่ยวกับทางเดินอาหาร
อืม
ท้องอืดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีผลวิจัยบางฉบับเนี่ยที่เขาไปใช้ในเรื่องของต้านการอักเสบก็ได้ข้ออักเสบอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้กับคนป่วยที่เป็นข้ออักเสบเงี้ยก็ผลตอบรับก็ดี
อืม อืมค่ะ
นะคะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ
เวอร์ชันสุดท้าย
Grape Seed Extract plus Mulberry นะคะ
ตัวมัลเบอรี่เนี่ยหรือ
ตัวหนึ่ง
ผลมัลเบอรี่เนี่ยค่ะจะเด่นในเรื่องของสายตาบำรุงสายตา เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เป็นเบาหวานนะคะ เนื่องจากเบาหวานเนี่ยหลอดเลือดเนี่ยเขาจะแข็ง หลอดเลือดจะแข็ง เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะตาบอดได้ง่าย หรือตามัวได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราผสมเมล็ดองุ่นกับมัลเบอรี่ไปเพื่อปกป้องสายตาในคนที่เป็นเบาหวาน
แล้วถ้าเป็นเด็กที่ต้องใช้สายตาเยอะๆก็ทานได้
ก็ทานได้ค่ะ ทานได้นะคะ
ก็มีประโยชน์มากเพราะเด็กเดี๋ยวนี้ใช้สายตาเยอะ
ค่ะ
ใช้คอมพิวเตอร์เยอะ แต่ยังมีอีกตัวนึงนะคะ ยังไม่ออก ตัวนี้สุดยอดขององุ่นของบริษัทเรานะคะ เป็น สารสกัดเมล็ดองุ่นผสมเปลือกองุ่นนะคะ อันนี้ยังมาไม่ถึงค่ะ coming soon ค่ะ น่าจะมาปีหน้านี้นะคะตื่นเต้นมากเพราะว่าเขาบอกว่ายิ่งกินแล้ว
ตื่นเต้นนะ
ยิ่งเด็กตัวก็เล็กลง
ยิ่งสลิม
มันเป็นตัวย้อนวัยอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่เรารอคอยมากๆเลย ทั้งสลิม ทั้งเด็ก และก็ทั้งดูแลหลอดเลือด แล้วก็เรื่องมะเร็งด้วย
ต้านมะเร็งค่ะ
ค่ะ เป็นตัวที่น่ากินมาก ผู้รออยู่
มากค่ะ <laughs>
ค่ะ ก็ วันนี้นะคะ ทางรายการของเราเนี่ย ก็ได้นำเสนอเรื่อง สารสกัดเมล็ดองุ่น ทั้งซีรีส์ของเรานี้ทั้งหมดแล้วนะคะ ทีนี้คราวหน้าเนี่ยเราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องตัวใหม่ของเรา
Skin Extract ค่ะ Resveratrol นะคะ
Skin Extract นะคะ โฟกัสเรื่อง Skin Extract ให้ดูเลยว่างานวิจัยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ